วัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปแกะของเดือนพฤศจิกากันนะคะทุกคน ว้าวโอ้มาถึงพฤศจิกาแล้วนะทุกคน ว้าว ก็คือจีขออนุญาตพูดตรงนี้แล้วว่าถ้าใครดูคลิปเดือนที่แล้วนะคะ ความยาวของคลิปนั้นคือ สี่สิบ กว่านาที ถ้าใครดูถึงจบนะคะ จีจะแบบว่า ว้าว คุณคือแบบ the best นะคะ thank you นะคะ ถ้าใครดูจบนะคะ ถ้าใครดูไม่จบก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูแบบค้ำๆเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครดูขอบคุณมากนะคะ ก็แบบว่าสำหรับคลิปนั้นเอาไว้ดูแบบเพลินๆแล้วกันนะทุกคนก็แย่มานะคะ ก็คลิปนี้นะคะ จีมีเริ่มของเดือนนี้นะคะ จีมีทั้งหมดสองพัสดุด้วยกันนะคะ ก็ มาแกะกันที่ เดี๋ยวเราจะแกะกันที่ซองใหญ่ก่อนนะคะทุกคนก็คือแสงมันจะแปลกๆนะทุกคนเพราะว่าจีถ่ายตอนกลางคืนนะจีก็ต้องใช้แบบแสงจากตัวจีคอยช่วยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันมืดมากนะทุกคนเห็นเงาไหมคือแบบนั่นแหละคือแสงนะคะแล้วก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะเพราะว่าจีมาถ่ายตอนมืดนะเพราะว่าจีเพิ่ง เลิกเรียนนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไม่รอช้าเราไปทำการแกะกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากซองนี้นะคะ คือซองนี้ไม่มีชื่อร้านมาให้นะคะ ก็นั่นแหละเอิมเราก็ทำการแกะกันนะคะจีไม่รู้ว่าเราจะแกะจากตรงไหนเราจะแกะจากตรงนี้กันไหม เออตรงนี้แล้วกันนะทุกคน การ์ดอยู่อย่างนี้ Oh my god ก็คือเอิม โอ้อันนี้ไม่น่าใช้แล้วเนาะก็ที่จีสั่งมานะคะ เป็นการ์ดพี่ฮายองใบนี้เลยนะคะ Oh my god คือการ์ดบัมนี้ โอ้ โอ้มันเป็นมันงอมานิดนึงนะคะ โอ้ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือจะบอกว่าการ์ดของบัมนี้คือแบบหายากมาก โดยเฉพาะพี่ฮายองก็คือแบบหายากมากไม่รู้ว่าแบบเออไปแอบอยู่ตรงไหนหรือยังไงนะคะ มาอีกซองนึงนะคะ มาจากแอดนี้เลยนะคะ ทุกคน ว้าว ก็คือบัมการ์ดของบัมเนี้ยคือหา แลกยากมากเลยนะคะ เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ อะไรทำไมหาแลกยากขนาดนี้ก็อันนี้นะคะจีจะบอกว่าจีแลกมานะคะ ก็จากแอดนี้เลยนะคะ แล้วก็เขารู้จักจีด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อย่างทุกคนเห็นนะคะ มันเขียนว่าการ์ดฮายองกับพี่แชงนะคะ Oh my god ไป ดูกัน เพราะว่าตื่นเต้น จีแลกกับมินิการ์ดพี่ยูริไปแล้วก็เนาะการ์ดน้องฮอนไปนะคะทุกคนก็นี่เนาะ นี่ โอ้เวอร์เดียวกันเลยนะคะ ก็นี่ก็เป็นการ์ดทั้งหมดนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากนะคะ ซึ่ง นั่นแหละ แล้วณตอนนี้จิวยังไม่ได้ซื้อการ์ดฟอร์มิดนานนะคะ ทุกคนก็ น่าจะเป็นคอลเลกชันที่เก็บค่อนข้างนานนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันคลิปต่อไปเลยนะคะ let's go สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะจีก็มีพัสดุมาแกะกันนะคะ จากญี่ปุ่นกันเลยนะทุกคนเขียนว่า Japan Post เนาะก็เผื่อทุกคนไม่รู้นะคะจีสั่งอะไรมานะคะจีก็ได้ใช้บริการ บายี่อีกแล้วนะทุกคนซึ่งไม่รู้ว่ากล้องจะโชว์ให้เห็นเปล่าว่าใช้บริการบายี่อีกแล้วนะคะซึ่งจีให้ดูแบบเต็มๆได้นะคะเพราะว่าเอ่อ <laughs> มันเห็นชื่อที่อยู่จีเนาะก็มาก็เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาทำกันแกะกันเลยนะทุกคนซึ่งตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าจะแกะจากตรงไหนดีนะคะ ก็นี่นะคะเป็นพัสดุที่จีสั่งของบายินนะคะ มีทั้งหมด สองพัสดุด้วยกันเลยนะคะ อุ้ยเมื่อกี้ถ้ากล้องไม่โฟกัสขอโทษด้วยนะคะทุกคน ก็นี่เนาะโอเคค่ะก็ อันนะคะจีก็คือจีเคยสั่งบายิไปแล้วนะคะ เมื่อตอนเอ่อพัสดุตอนเดือนเจ็ดหรือเดือนหกนี่แหละจีจำไม่ได้จีเคยสั่งบายิไปแล้วเนาะทุกคนก็นั่นแหละก็ มีคนแบบว่าขอให้จีสอนกดนะแต่ว่าจีรู้สึกว่าเดี๋ยวจีจะสอนกดแบบที่หลังกับทุกคนคือจีจะลองแบบหาเว็บอื่นๆก่อนแล้วก็อันไหนที่ราคามันโอเคเพราะว่าบายี่ก็เป็นเว็บหนึ่งที่ราคาค่อนข้างแพงค่ะทุกคนก็ นั่นแหละเอาเป็นว่า เรามาทำกันแกะกันเลยนะคะเราจะเริ่มจากเราจะแบบว่าเอาเป็นพี่แปดละกันเราจะพูดชื่อ member แล้วก็เป็นพี่แปดนะคะทุกคนยูคูจงฮันจอชัวจูนโฮชิวอนนูอูจีดีเอโอเค มาแกะกันนะคะ นี่นะก็มี deco tape ด้วยนะคะ น่ารักมากเนาะก็นะ โอ้เป็น ดี เอ็กซ์ จริงๆด้วย นะคะจีขออนุญาตซูมนะคะทุกคน โอ้ยเป็น ดี เอ็กซ์ จริงๆด้วย ว้า เป็นน่าจะกาลัดเวอร์เนาะของ twenty-four hour นะคะหรือว่า twenty-four H เนาะ นี่นะคะทุกคนว้า เจขออนุญาตซูมเข้ามาแบบใกล้ๆนะเพราะว่าเออมันเป็นพัสดุการนะทุกคน ก็นี่นะคะ น้องก็ค่อนข้างแบบ อันนี้อยู่นิดนึงแต่ว่าก็ไม่ไม่อะไรเท่าไหร่เนาะแค่นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่พัสดุนี้จีรู้ว่าอันนี้คืออะไรนะคะเพราะว่าจีสั่งไปสองอย่างเองนะของบายี่เนาะเพราะว่า เอ่อจีไม่มีงบนะคะก็เราจะ แกะจาก ด้านบนละกันเนาะ โอ้ my god พี่ครู จีอะชอบสั่งแบบ กับคนญี่ปุ่นมากอะ Oh my god เย้ในที่สุดนะคะเราก็ครบแล้วนะคะเก็บพี่ครบนะคะเราก็เหลือแค่ สมิคลอน เซ มิคลอน เอ่อบัม <laughs> บัมล่าสุดอะทุกคนก็นั่นแหละเพราะว่า ตอนที่จีถ่ายวันนี้คือบัมยังไม่ถึงจีเลยนะทุกคนก็เย้ น่ารักมากนะคะก็เป็น thumbnail ไปเลยนะคะคลิปนี้ท่าดา ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อคลิปหน้าเลยค่ะ let's go สวัสดีค่ะก็วันนี้ค่ะจีก็มีพัสดุมาแกะหนึ่งพัสดุกันนะคะก็มาจากแอดนี้เลยนะคะไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะคะก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนก็มาทำการแกะกันเลยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูทุกคน ว้าว มานะคะ แกะกันเนาะ นี่นะคะ ว้า ก็นี่นะคะเป็นการ์ดของมาชีนะคะทุกคน ซึ่ง เอ่ม ตอนนี้นะคะ เราก็ครบแล้วนะคะของมาชิโฮเนาะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็แค่ต้องซื้อแบบของเอ่อ แจฮยอกนะคะ แล้วก็จะครบของแจฮยอก แล้วก็ค่อยต่อที่ chapter สามอะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่พัสดุเดียวค่ะวันนี้ค่ะ ก็วันนี้ค่ะจีก็มีพัสดุมาแกะทั้งหมดหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็อีกสามซองในกันเนาะ ซึ่ง เออจีคิดว่าเดือนนี้จีจะมีของมาแบบไม่เยอะแต่สรุปแล้วจีก็มีเยอะนะคะ เพราะว่า เออจีเพิ่งได้รับบัม Semicolon ไปเนาะ แล้วก็จีก็เลยได้ทำการ trade อะไรไปบ้างนะคะทุกคน ก็นี่ยังไม่หมดของการ trade นะคะ ก็มีอีกประมาณสิบพัสดุที่ต้องมานะคะทุกคนก็ จีขอแกะอันที่มาก่อนนะคะ เพราะว่าจีก็ไม่รู้ว่าคืออะไรบ้างยกเว้นก่อนเนี่ยจีรู้ว่าคืออะไร แต่ว่าอันนี้จีไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราขอเริ่มที่ซองก่อนเลยนะคะทุกคนก็เริ่มจากซองเล็กนะคะ ก็คือจีได้ทำการเอา deco tape มาแปะนะคะทุกคนเพื่อ เออพอดีว่าหมึกปากกาจีหมดนะคะ ก็นั่นแหละ มาก็อันนี้นะคะมาจากแอดนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้ากล้องโฟกัสนะคะ แล้วก็จีต้องขอโทษนะคะที่จีต้องเปิดไฟถ่ายนะคะ เพราะว่า เออประเด็นก็คือตอนนี้มัน ค่อนข้างที่จะมืดมากเลยนะคะ คือฝนมันตกนะทุกคนมันก็เลยมืดเนาะอ่ะถ้าจีเบามันก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคไหมเบาหน่อยเนาะได้อยู่ก็ขอโทษที่เห็นแบบเงานะคะทุกคน มาก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปค่ะว่าจากแอดนั้นเนาะก็ ชอบ เออจีชอบ เออซองสีชมพูนี้มากเลยนะคะ ก็มาทำกันแกะกันนะคะ โอ้ deco tape ลายน่ารักมากเลยทุกคน เออจีเป็นคนค่อนข้างที่จะ บ้า deco tape หน่อยนะคะทุกคน มามาดูกันนะคะคืออะไร โอ้ semicolon แต่ว่าจะเป็นใครคะหนึ่งสองสาม <gasps> พี่ครูโอ้มีอะไรติดมาด้วยอ่ะ เออไม่เป็นไร ก็เอ่อมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ ก็ เอ่อสติกเกอร์จีมีเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ ก็นั่นแหละพัสดุต่อมานะคะ ไม่มีชื่อร้านนะคะ ก็ขออนุญาตแกะเลยนะคะทุกท่าน ก็นี้นะคะ เราแลกการ์ดพี่จอยไปเนาะเพราะว่าถ้าใครดูคลิปที่เราแกะบัม Semicolon ไปก็คือเราได้พี่คูปอีกอันนึงมาแบบ หลายใบมากเราก็เลยเอาใบพวกนั้นไปแลกเป็นพี่จอร์จหรือว่าแลกพี่คนที่เราไม่มีนะทุกคนก็ นั่นแหละ ซึ่งขออนุญาตนะคะทำไมของพี่จอร์จเหลืองจังต่อมานะคะมาที่ซองนี้นะคะมาจากแอดนี้กันเลยนะคะ ซึ่งจีไม่รู้ว่า เอ่อแอคนี้เนี่ยเขาแบบจีไม่จีไม่รู้ว่าเป็นแอคในทวิตเตอร์หรือเปล่านะคะเพราะว่าจีจำไม่ได้เนาะก็มาทำการแกะกันเลยนะคะคน โอ้ คือที่จีต้องออกจากออกจากกล้องนะคะเพราะเมื่อกี้ในแบบว่ากระดาษลังอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นชื่อที่อยู่คนเนาะจีก็ไม่อยากให้มันแบบเผยแพร่นะทุกคนจีก็เลยต้องขออนุญาตเอาออกจากเฟรมนะคะเมื่อกี้ก็ อันนี้นะคะคือเป็นการ trade ที่งงมากแต่ว่าจีอะ trade ไปกับเอ่อการ์ด unit นะคะที่จีได้ซ้ำมาคือเป็นการ์ด unit พี่ จอร์จกับใครไม่รู้อูจีมั้งนะจีจำไม่ผิดนะก็ แลกมาเป็นเอ่อ ดี เอ การ์ดอย่างนี้นะทุกคนซึ่ง น่ารักมากนะคะซึ่งเหมือนน้องจะแบบมีตำหนินิดนึงก็คือแบบมันงอๆมาเนาะแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคะ คือทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่อง duct tape ที่จีแปะเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจีจะลอกออกแล้วจีก็จะไปแบบว่าใส่เอ่อเพื่อรีไซเคิลก็คือจีจะเอาไป แบบว่าเวลาจีแลกการ์ดจีก็จะไปแปะตามไอ้นี่มันเนาะทุกคนก็ไม่ต้องห่วงว่าจีจะทิ้งให้มันเสียเปล่านะคะทุกคน ก็อันนี้นะคะเป็นของที่จี รู้สึกว่ามีค่ามากนะคะก็ขออนุญาตให้ดู ชื่อแอคนะคะ มาจากแอคนี้นะคะทวิตเตอร์เลยนะทุกคน ซึ่งทุกคนอาจจะงงว่า เอ๊ะพี่จีซื้อของแบบ เอ่อ เอ็น ซี ที หรอคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ คนที่เราจะดูนะคะก็บอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่นะทุกคนมันไม่ใช่ เออของ เอ็น ซี ที แม้แต่อย่างใดเลยนะคะ มันคือเอ่อ sign ของยุนอานะคะ ทุกคนจะงง เอ๊ะ แล้วทำไมชื่อ แอค เอ็น ซี ที ก็คือ แอคของเขานะคะ คือเพื่อนเขาฝากขายแล้วแบบว่าเห็นว่าทุกคนเห็นกระดานจีก็เลยซื้อมานะคะ ซื้อต่อมาเพราะว่า นั่นแหละเพราะว่าอยู่ดี เดี๋ยวจีอธิบายว่าทำไมจีซื้อนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของ เอ็น ซี ที นะคะ ก็แค่ เออเพื่อนของแอนนี่เขาฝากขายจีก็เลยซื้อมาเนาะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม ว้า อ่ะอ่ะประมาณนี้เนาะไม่เห็นนะ ก็ เออจีนะคะ ซื้อทรายของพี่ยูนามานะคะเพราะว่า เอ่อ จีน่ะ ให้ยูนาเป็น ultimate bias ของ girl group นะคะ ก็ใช่ค่ะ ก็คือเราไม่รู้ว่าทุกคนรู้ไหมว่าแต่ว่า Oh My Girl ก็เป็นอีกวงหนึ่งถ้าเราเก็บได้คือเราจะเก็บแต่ว่า เออพอดีว่าบัมเก่าๆของเขามันไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นทรายจากเพลง Closer นะคะ ซึ่งจีรู้สึกว่าเป็น iconic era ของ Oh My Girl เลยทีเดียวนะคะทุกคน แล้วก็ เออถ้าใครดูคลิป อ่าสองเดือนที่แล้วปะจีได้เปิดบัม โซโล่เขาไปอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละนะคะก็อันนี้เป็นไซน์พี่ยุนนานะคะทุกคนซึ่งมันไม่ใช่ถึงชื่อจีแต่ว่า เอ่อ จีซื้อมาเพราะว่าจีแค่อยากได้ตรงนี้แล้วก็จีก็ไม่ค่อยสนใจว่าอันนี้จะเป็นชื่อใครเท่าไหร่นะคะก็ นั่นแหละแต่ว่าจีก็ต้องเอาอะไรมาปิดเพราะว่ามันเป็นชื่อของเพื่อนของเขาอะไรเงี้ยแล้วจีไม่อยากให้แบบมาออกไปในโลกโซเชียลขนาดนั้นนะคะก็ โอเคก็ถ้าจีมีโอกาสแบบว่าอะไรจีอะไรเงี้ยจีก็จะแบบเบลอไว้ให้อะไรเงี้ยเนาะทุกคนแต่ว่านี่นะคะก็ถ้ามันเขียนมันก็เขียนว่า to แล้วก็ชื่อตื้อแล้วก็อาแล้วก็มีหัวใจซึ่งน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็นี่คือลายเซ็นนะคะคือลายเซ็นเขาน่ารักตุ้งติ้งมากเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ let's go ก็สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะจีก็มีพัสดุทั้งหมดที่จะมาแกะด้วยกันห้าพัสดุกันเลยนะคะก็เดี๋ยวจีจะเริ่มจากซองสีดำนี้ก่อนก่อนเลยนะคะ และนะคะซองสีดำนี้นะคะไม่ได้มีชื่อแอคมาให้นะคะแล้วก็จีไม่เคยเห็นแบบว่าแบบส่งเป็นถุงสีดำมาก่อนแล้วแบบค่อนข้างที่ Amazing นะคะก็มาค่ะเรามาทำการแกะกันนะคะ ว้าวสติกเกอร์แมวเต็มเลย ดูทุกคน ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสไหมเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้นะคะทุกคนคือแบบว่าสติกเกอร์แมวเยอะมากนะคะนี่คือแท็กรีวิวเขาเนาะก็มาดูกันนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ โอ้อันนี้นะคะเป็นการแจฮยองนะทุกคนของ Treasure เนาะซึ่งเออ เราไม่ค่อยซีเรียสเลยนะคะก็ นี่เนาะก็คือตัวนี้เราก็ต้องเราเหลือของมี่แจฮยองอีกใบหนึ่งแล้วก็จะครบแล้วนะคะของ chap สองเนาะแล้วจากนั้นก็ค่อยต่อ chap สามนะทุกคนไปนะคะก็ขอต่อที่ซองอย่างนี้นะคะก็คือจะบอกก่อนว่าเออส่วนมากนะคะที่ส่งมาจะไม่มีชื่อร้านให้เนาะทุกคนก็มาแกะนะ นี่นะคะเขียนว่า อูจีเราทบอทุกคน เอาทำไมอยู่ดีแสงเปลี่ยน คือเรานะคะสั่งไปเป็น นี่นะคะ semicolon ปกอูจีเนาะทุกคนว้า ก็ นี่นะคะมีแผ่นสติกเกอร์ให้นะคะแล้วก็โป๊ตพับนะคะโอ้เป็นอันนี้นะคะอันนี้เราไม่ค่อยมีทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะชอบมากก็ขออนุญาตแบบโอ้ ฟิบตู้แบบไวๆเนาะทุกคนเพราะว่า ไปไปไปปะ มาดูกันว่า โอ จี มี unit กับใครนะคะ นี่เวอร์นอน กับพี่จอร์ดนะคะนี่ น่ารักมาก โอเคนะคะทุกคนก็นี่นะคะแล้วก็ที่เหลือก็จะมีเป็น waving kit มาให้นะคะ แล้วก็นั่นแหละเนาะแค่เป็นไม่มีการ์ดให้นะคะก็คือจีคิดว่าจีน่าจะเก็บครบสามคนเลยนะคะจีก็เหลือ เอ่อซอกมินพี่ฮันพี่จอร์ดแล้วก็ เอ่อซึงกวานแล้วก็เวอร์นอนนะคะที่ต้องเก็บนะคะซึ่งค่อนข้างที่จะยากเลยนะคะก็มานะคะต่อกัน ไว้ตรงไหนดีเดี๋ยวค่อยไว้แล้วกันนะทุกคนต่อที่ซองนี้นะคะซองนี้มีชื่อร้านให้นะคะทุกคนก็ชื่อนี้เลยเนาะมาแกะกันนะคะโอ้ข้างหลังมี เป็น ใครเนี่ยข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์พี่จูนะทุกคนนี่เนาะปะ แกะกันนะคะ นี่เขียนว่าขอบคุณที่แลก แลกเลยนะแลกของกันนะคะออกว่าก็น่าจะเป็นอันที่เราแลกไปแล้วเนาะ โอ้โอ้สติกเกอร์อีกแล้วทุกคน ให้สติกเกอร์เรากันเยอะจัง <laughs> ช่วงนี้เป็นเทศกาลสติกเกอร์นะคะทุกคน อุ๊บ มานะคะ สองสามเดี๋ยวดูกันนะหนึ่ง พี่จูนโอเค การ์ดพี่จูนเนาะ นี่เลย น่ารักมากนะคะพัสดุนี้นะคะก็มีแบบน้องกระต่ายแบบน่ารักมากเลยนะคะจีไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะก็ มาแกะกันนะ Oh my god ลุงมามี เนี่ยนะคะเป็นการน้องชายนะทุกคน Oh my god น่ารักมากนะคะ เย้พัสดุสุดท้ายนะคะคือเขาให้แบบเดคอเทปเป็นสนุปปี้แบบน่ารักมากอะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาทำการแกะกันนะคะ โอเค โอ้สนุปปี้อีกแล้วนะคะก็เป็นการพี่จอร์นนะทุกคนซึ่งอันนี้นะคะจีรู้สึกว่าจีแลกไปเนาะทุกคนเพราะว่าสาเหตุคือจำไม่ได้ว่าแลกอะไรไปและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ let's go วันนี้นะคะจีก็มีพัสดุมาแกะทั้งหมดสามพัสดุด้วยกันนะคะก็มีเป็นกล่องเล็กหนึ่งซองแล้วก็กล่อง ไทยขนาด B หนึ่งกล่องนะคะก็เดี๋ยวเราเริ่มกันที่กล่อง เอ่มใหญ่กันก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยไปเริ่มที่กล่องเล็กนะคะจีต้องขอโทษเรื่องเงาตอนนี้ด้วยค่ะพอดีว่า เออจีว่าตอนเย็นแล้วแล้วแสงแดดมันก็เริ่มไปแล้วนะคะทุกคนก็เริ่มกันที่กล่องนี้นะคะกล่องนี้นะคะมาจากแอคนี้กันเลยนะทุกคนก็ไม่รู้ว่ากล้องจะให้โฟกัสเห็นไหมนะคะก็ มานะคะทำการแกะกันเลยเนาะ ก็จีสั่งไปเป็นบัมปกของพี่ฮันนะคะ semicolon นะคะทุกคน ซึ่ง มีเอ่อ wrapping tape มาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่สนใจนะคะ ก็นี่คือปกพี่ฮันนะเป็นบัมเปล่านะทุกคน ใช่ แล้วก็มีอันนี้มาให้ นี่คือรูปพี่ฮันนะคะ ขออนุญาตเช็คดูสักครู่นะคะ โอเค ไหนดูซิพี่ฮันมี unit คู่กับใครบ้าง นี่คู่กับยีโน่ กับมิงกิวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นเนาะ โอ้โอ้โอ้ นี่ นะคะ โอเคโอเค แล้วก็ขออนุญาตนะคะ มันมีทุกคนก็เห็นรอยนิ้วนิดนึงอะแต่เราไม่ค่อยซีเรียสเนาะ นี่คือข้างหลังเนาะ ส่วนนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นโพสนะคะ โอ้เราได้อันนี้ เย้ นะคะ อันนี้มีรอยมานิดนึงแต่ไม่เป็นไรเนาะ ไปนะคะ ขอมาที่กล่องกันนี้กันบ้างนะ ก็กล่องนี้มาจากแอดนี้กันเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นชื่อแอดไหมนะคะ ตามนี้เนาะ ก็มาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ต่อนะคะ อันนี้เป็นพัสดุแบบว่าของเอ่อเด็กสมบัติกันนะทุกคน โอ้ my god คือขออนุญาตซูมนะคะ ทำไมแสงแย่มากอะ ร้านเขาก็ใส่อันนี้มาเรียบร้อยนะคะ ว้า ก็อันนี้นะคะเป็นการของน้อง สมบัติกันเนาะ เรามี เดี๋ยวเราค่อยไปทีละใบนะทุกคน ก็เรามีอันนี้นะคะ First Press นะคะ ของพี่ฮยงซอกนะคะ ของ บัม chapter สองเนาะ ต่อมาจะมีอันนี้นะคะ ของพี่ยังซอกเป็น เอ่อ concept photo World Black นะคะ โฟกัสหน่อย ต่อมานะคะใบนี้นะคะเป็นของเจฮยองนะคะ เป็น concept photo อีกอันนึงนะคะ เป็น World Black กันเนาะ ต่อมาอันนี้นะคะ ใบนี้นะคะเป็นเซลฟี่นะคะของ เจฮยอกนะคะ เป็น World Black เนาะทุกคน นี่นะคะเป็นเอ่อเซลฟี่ของ chapter สามค่ะทุกคน เป็น World White นะทุกคน จียังไม่ได้ซื้อบัม chapter สาม เลยเพราะว่า เอ่อจีกำลังโฟกัสกับพวกปก semicolon อยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าน่าจะช้าอยู่นะ เพราะว่าจีก็เหลือค่อนข้าง หลายเมมอยู่อะเดี๋ยวจีขอนับดูก่อน เหลืออีกห้าเมมทุกคน จียังเก็บไม่ครบเลยก็เห็นนะคะ แล้วก็พัสดุสุดท้ายนะคะ อันนี้ไม่มีชื่อร้านมาให้นะคะ ก็ขออนุญาตแกะเลยเนาะทุกคน ว้า เป็นการ์ดยองแท็กนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็นการ์ดยองแท็กของบ้านพัม อัพนะทุกคน เรามีการ์ด เอ อาร์ แล้วก็การ์ดเซลฟี่ที่เป็นกัปตันนะคะทุกคน เย้แค่นะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องจีน่าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากไปดูคลิปของเดือนอื่นดูได้เลยนะคะ ก็หลังจากคลิปนี้น่าจะเป็นคลิป เอ่อการ์ดคอลเลกชันแล้วแหละเนาะทุกคนก็ โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
Am I tripping?
ย